ประวัติโรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตรงจิต10โรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตรงจิต10เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 ต่อมามีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายประยง นางเล็ก ตั้งตรงจิต ได้มอบเงินจำนวน 100,000 บาทให้กับกระทรวงศึกษาธิการ และเริ่มสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2504 และใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตรงจิต10ภายในวงเล็บ นายประยง นางเล็ก ตั้งตรงจิต เลข10หมายถึง สถานศึกษาที่นายประยง นางเล็ก ตั้งตรงจิต ได้มอบทุนในการสร้าง ส่วนเครื่องหมายไปยานน้อย หมายถึง นายประยง นางเล็ก ตั้งตรงจิต จึงใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตรงจิต10สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง หมายถึง ความคิดสร้างสรรค์และความกระตือรือร้น อัตลักษณ์ของโรงเรียน เด็กท่าข้ามเป็นผู้มีระเบียบวินัย ผู้บริหารโรงเรียน ดร.อนิรุทธ บุญเกื้อ ผู้อำนวยการสถานศึกษาลำดับที่ 8 นางสาวพิจิตราโขงรัตน์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2570 Change for the Future โรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตรงจิต10โรงเรียนแห่งการพัฒนาทักษะในอนาคต ระดับปฐมวัย สุขลักษณะดี สติปัญญาดี สดใส สมวัย วัฒนธรรมองค์กร ท่าข้าม Student First Community Based Management Milestone หมุดหมายการพัฒนา ปี 2566 Mission ท่าข้าม Check Quality of Student เป็นปีแห่งการทบทวนคุณภาพของผู้เรียน ปี 2567 ท่าข้าม Next Quality of Management เป็นปีแห่งการยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการทั่วทั้งองค์กร ปี 2568 ท่าข้าม Change Quality of Teacher เป็นปีแห่งการปรับเปลี่ยนหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผล คืนครูสู่ห้องเรียน คืนความสุขให้นักเรียน ปี 2569 ท่าข้าม Go Beyond เป็นปีแห่งการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน Quality of Student ส่งเสริมคุณภาพครู Quality of Teacher ส่งเสริมคุณภาพการบริหารจัดการ Quality of Management ปี 2570 ท่าข้าม Change for the Future โรงเรียนแห่งการพัฒนาทักษะในอนาคต Quality of School โรงเรียนดีมีคุณภาพของชุมชน คุณภาพนักเรียนสะท้อนคุณภาพครู และการบริหารจัดการสถานศึกษา นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีทักษะในอนาคต นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีระเบียบวินัย สุขภาพดีมีพัฒนาการสมวัย ได้รับรางวัล และการยอมรับจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ครูได้รับการยอมรับจากชุมชน สังคม ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจนถึงระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นความคิดสร้างสรรค์ มุ่งพัฒนาทักษะแห่งอนาคต บนวัฒนธรรมการทำงาน ท่าข้าม Student First ผู้บริหารบริหารจัดการแบบมีทิศทางและมีส่วนร่วม ผู้บริหารมุ่งมั่นยกระดับคุณภาพในการบริหารจัดการบนพื้นฐานความร่วมมือโดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการพัฒนา Community Based Management มีวัฒนธรรมในการบริหาร เป็นผู้นำทางวิชาการ เพื่อนำสถานศึกษาไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืน เพราะคุณภาพผู้เรียนคือหัวใจสำคัญของการพัฒนา พวกเราจึงมุ่งมั่นตั้งใจตามทิศทางของสถานศึกษา Check Next Change Go Beyond ปี 2570 ท่าข้าม Change for the Future โรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตรงจิต10 โรงเรียนแห่งการพัฒนาทักษะในอนาคต โรงเรียนดีมีคุณภาพของชุมชน